สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้เนาะค่ะสิพาพ่อแม่พี่น้องมาเบิง สายพันธุ์ระยอง4หรือว่าเรียกกันอีกอย่างหนึ่งว่าน้องแบมเนาะค่ะเนาะ แปลงนี้ปลูก ได้ประมาณ6 เดือน 7 เดือนค่ะ6 เดือน 7 เดือน ต้นบ่งามค่ะต้น ระดับเอวค่ะ ไปเบิ้งหัวกันค่ะ เป็นดินทรายเด้อค่ะแปลงนี้ พาพ่อแม่พี่น้องไปขวัดเบิ้งหัวเนาะค่ะเนาะ ขวัดหญ้าค่ะดินจะแห้งแล้วเนาะค่ะเนาะ หัวเขาจะออกสีน้ำตาลเนาะค่ะ หัวออกสีน้ำตาลลำต้นน้อยๆค่ะลำต้นน้อยๆบ่ถึงนิ้วก้อยเลยค่ะ นะคะ เท่านิ้วก้อยหรือว่า แต่บางต้นต้นนี้ก็บ่ถึงเนาะค่ะ นะคะ ขนาดหัวของเขาเนาะค่ะ แต่ดกค่ะพันธุ์นี้ดกค่ะ จัดเก็บลำง่ายค่ะ ลำต้นบ่ใหญ่ค่ะบ่สูง นี่เนาะค่ะเนาะ นี่เป็นดินทราย ลำต้นของเขาสีเหลืองค่ะ สีเหลือง เขียวออกเหลืองๆอะค่ะก้านของเขาจะเป็นสีแดง มีสีเหลืองออกแดงๆแบบนี้นะคะ ส่วนยอดก็จะเป็น สีนี้ค่ะ นี่คือยอดของเขานะคะ6 เดือน 7 เดือนนี่ มีดอกแล้วก็ มี ผลแล้วนะคะนะคะ อันนี้จะเป็นก้านสีแดงเดี๋ยว จะถ่ายให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งชัดๆนะคะเนาะ นะคะต้นของเขา ความยาวของต้นยังพอถึงเม็ดเลยค่ะตอนนี้ พันธุ์นี้จะ ลำต้นบ่ใหญ่นะคะหรือว่าเป็นเพราะดินอยู่ ตรงนี้ก็บ่ทราบเนาะค่ะเนาะ นี่คือต้นที่สูงสุดของในแปลงแล้วค่ะสูงสุดนี่ก็ ระดับไร่นะคะ ต้นนี้สูงสุดอยู่ระดับไร่หรือว่าประมาณเมตร 10ค่ะนะคะเขาจะมีผล มีดอกออกมาแล้วนะคะ มัน7 เดือน 6 เดือน 7 เดือน ตัวนี้คือต้นที่สมบูรณ์ที่สุด แล้วค่ะ โดยรวมแล้ว นะคะ โดยรวมแล้วเขาก็จะบ่สูงค่ะพันธุ์นี้ สำหรับดินทรายตรงนี้นะคะ ต้นที่ถ่ายให้เบิ่งเมื่อกี้คือต้นนี้นะคะเนาะ จะสูงกว่าต้นอื่นๆ ต้นที่สูงสุดก็เพียงไหล่อะค่ะ นอกนั้นกะโดยรวมกะอยู่เพียงเอวเนาะค่ะเนาะ นะคะ ลำต้นออกสีเขียวเหลือง ต้นบ่ใหญ่แล้วค่ะ แต่หัวดกแล้วก็ หัวใหญ่นะคะ เหมาะสำหรับ ทุกสภาพดินค่ะ มันพันธุ์นี้ เพราะว่าปลูกดินเหลืองดิน ทรายหรือว่าดินร่วนก็ได้ผลผลิต สูงค่ะ อยู่ทางบ้านเพิ่นจะเอิ้นน้องแบมเนาะค่ะ แต่ว่า ทางการ ก็คือ ระยอง4เนาะค่ะเนาะ ค่ะสำหรับมื้อนี้เนาะค่ะกะ ขอขอบพระคุณพ่อแม่พี่น้องที่ติดตามรับชมมาจนจบคลิปค่ะ คือเก่าเหมือนเดิมเนาะค่ะเนาะก็ฝากพ่อแม่พี่น้อง กดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้นำแน่ค่ะ เพื่อว่าจะได้อัปเดตคลิปให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งไปเรื่อยๆเนาะค่ะ ค่ะสำหรับมื้อนี้กะ ขอสวัสดีค่ะ